ภารกิจพิชิตใจไข่ขาว อี พี ยี่สิบสี่มาแล้วจ้าโถเพราะไข่ใหญ่ไข่โตของแม่จะโดนตัดลองกองเม็ดเป้งทิ้งแล้ว อ๋อกูไม่สงสัยเลยทำไมอีไข่ขาวมันอ้วนเอาอ้วนเอามึงดูได้กินเสร็จมันก็นอนนอนเสร็จแม่งตื่นขึ้นมาร้องแหกปากขอกินต่ออีกอ้าวอยากกินก็กินเข้าไปกินเข้าไปก่อนจะถึงเวลาอดอาหารและสิ่งนี้กูภูมิใจนำเสนอมากนี่ลูกกูฉี่ในกระบะทรายเป็นนะคะหันหน้าไม่พอหันหลังให้ด้วยอย่านะคะอย่านะคะฉี่เสร็จแล้วไข่ขาวกลบเลยลูกฉี่ข้างในกลบข้างนอกอย่าค่ะลูกกูเล่นมุกเฉยๆอย่ามาบูลลี่ขาวเล่นมุกเสร็จแล้วก็ทำให้พี่ๆค่ะดูสิลูกว่าหนูกลบข้างในก็ได้นั่นแหละไข่ขาวกลบเลยลูกนี่กูไม่อยากจะอวดความแม่นยำในการกบของลูกกูอ๋อแม่ร้อยแล้วนะลูกหนูไม่กบเดี๋ยวแม่กบเองก็ได้มาผ่อนคลายกันดีกว่านี่เลยของโปรดของหนูชอบไหมชอบไหมมาเลยถูกใจสายเขียวมากินเข้าไปแล้วก็จะแบบอ๋อฟินจัดเลยไข่ขาวเก็บทรงไหนลูกหนูเป็นถึงทายาทคอนโดชื่อดังเลยนะอ๋อลูกกูเมาเลือนมากนาทีนี้มึงดูเข้าไปคุกทั้งตัวเลยโอ้โหมันจัดเลยและนี่คือจุดจบของสายเขียวโอ้โหสภาพทุเรศมากลูกเก็บทรงหน่อยโอ้โหไม่ไหวแล้วนั่งลิ้นจุกปากหมดแล้วลูกกูคีบลูกเป็นลูกคุณหนูตั้งนานสุดท้ายตอนเมาเมาเลือนเหมือนแมวเลยแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินเยอะ
ใช่ ไม่ ออก ไม่ ไม่ เอา อ๋อ และ พู ชี แม่ ส
สติหลุดไปแล้วล่าสุดไอ้เธอไข่ขาวลูกแม่ไปนอนกันเถอะพี่นะแม่จะพาไข่ขาวไปขายลองกองแล้วนะบอกเลยว่าใครไม่อยากพลาดรูปและคลิปเด็ดของน้องรีบตามไปที่เพจของน้องได้เลยมีคลิปลองกองแล้วก็รูปเด็ดๆอีกมากมายที่ไม่สามารถหาชมในนี้ได้ไงก็ฝากเพจของน้องด้วยนะคะ
อี บอก ก็ มี ยัง